อาิบอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติมลูกบักอยู่สินนะงั้นหลวงเจ้ขอแนะนำได้บัก เว็บเติมโลบักสุดคุ้มเลทส,สูงถึง4.5จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบไอดีพาก็ได้เรามีบริการหมดมีหลบบักส่มของรางวัลด้วยรออะไรอยู่ละ่ะรีบไปเติมเลยที่ divebuck ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ยเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีรักแฟนเพลงทุกท่านไลน์สวัสดีเหล่าผู้ใช้สแตนทุกท่านอยู่กับผมโจลูโนหลวงเจโจบาน่าใครมัน <c oughs> เอาหลวงเจกูมาใส่ชุดโจลูโนโจบาน่าวะเนี่ยโอ้โหยนะฮะจัดตลกอยู่แล้วแม่งตลกคูณสองนะครับอย่างหานี้ นะฮะก็นะครับสวัสดีผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะอยู่ผมซินกับผมจากชชว์มูมาชาแนลนะครับเราอยู่กันใน r o b ็ x จชจบ็อกนั่นเองนะครับไม่หายหน้าหายตากันไปตั้งนานสลับแบบนี้กลับมาแล้วยูหายไปตั้งนานนะครับนาตอนนี้ก็มีอัปเดตเข้ามามากมายผมก็มีโอกาสเพิ่งจะได้มาทำนะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้ก็จริงสแตนเข้ามาหลายตัวมากๆนะครับตัวแรกนะครับที่เข้ามาในอัปเดตครั้งที่แล้วนะครับที่ผมยังไม่ได้ทําก็คือ Echo นะครับ ACT4 นั่นเองซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อเลย ราคาเป็น999โลบักนะครับเอาไว้ก่อนแต่ว่าผมได้ไปซื้ออีกตัวหนึ่งฮะที่มันชื่อว่านี่ฮะ Water Report นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเอามันออกมาก่อนนะเอาเอาหลวงเจหลวง,งเจกูหน้าคว่ำเลยนะครับนี่ลายนี่คือ Water Reporto นะครับนะโอ้ยขาวโคนกันเลยทีเดียวมึงคือสแตนอนนี่ปะเนี่ยสแตนหิมะไม่ใช่นะฮะหรับตัวนี้เขาผมบอกตามตรงว่าผมไม่ได้รู้ข้อมูลของสแตนตัวนี้เลยนะครับได้ข่าวว่ามันมาจากภาคเจ็ด หรือภาค8อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเออต้องขอข้อมูลจากทุกคนแล้วนะครับนะใครที่ดูโจโจ้บ่อยๆนะครับก็บอกกันด้วยละกันว่าสแตนตัวนี้แม่งมาจากภาคไหนอะไรยังไงนะครับนะเออแต่แค่รู้ว่ามันชื่อว่าวอเตอร์รีพอร์ตนั่นเองซึ่งตามที่ผมลองสแตนตัวนี้เนี่ยนะครับส่วนมากสกิลจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆเป็นลมนะ ใช้เป็นพายุพายุอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรา,เาไปทดลองกันดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูแบบต่อยปกติกันก่อนนะครับตอนนี้ผมเลเวล1 0 0 0พันแล้วนะครับกูเติมโลบักซื้อเลเวลเอานะฮะเกมนี้มันเกมบ้านรวยนะครับไม่ต้องฟาร์มก็ได้แค่มีโลบัคมึงก็เลเวลตันได้นะฮะทุกคนเกมบ้านรวยโดยแท้จริงต่อยทีละพันสามเลยนะ อย่างกู้เลยวะแม่งต่อยทีแม่งเลือดแทบเล็ดขวดไปเดี๋ยวมาดูสกิลกันดีกว่านะฮะสกิลเป็นยังไงกันบ้างนะครับสกิลคิวกันเลยนะฮะใช้นะครับค่ามาสเตอรี่30นะครับนะชื่อท่าว่าทอร์นาโดท่านี้เนี่ยนะครับมันจะปล่อยทอร์นาโดเอาไว้นะครับแล้วก็ใครที่มาอยู่ใกล้ๆทอร์นาโดตัวนี้ก็จะโดนดาเมจรัวๆนั่นเองแบบนี้ <c oughs> ฮะอ้าวเขาคนนั้นตายอย่างอนาถน, <c oughs> <c oughs> นี่ฮะเดี๋ยวรอดูฮะพอมอนเกิดมันก็จะตายทันที แบบนี้เลยฮะเออเป็นสเตตที่ดีนะครับเนี่ยปั๊มได้เลยนะเนี่ยนะครับเป็นการปั๊มเวลนะครับแล้วก็พายุทอร์นาโดเนี่ยก็อยู่นานพอสมควรนะครับโคตรเฟี้ยวท่านี้นะครับต่อไปฮะท่า E เป็นคลาวไฟก็ได้เป็นท่าที่แบบขี่ก้อนเมฆปะ่ะเออแบบขี่เมฆสีทอง <c oughs> นี่กูดูดาวก้อนบอเดเยอะเกินไปละกด E ฮะนี่เลยแบบนี้เลย นี่ฮะขี่เมฆสีดานะครับนะใส่จากดาวกลน,น,นิดนึงนะดาวกลมเป็นเมฆสีทองอันนี้เป็นเมฆดํามันเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศต่างๆนะที่เกี่ยวกับลมอะไรพวกนี้นะฮะขอไปที่ที่มันมอนโหดกว่านี้ดีกว่านะครับนี่เลยเรามาเมืองนี้เลยดีกว่าฮะเมืองภาคสี่นะครับพอไม่ได้เข้ามาเล่นานานและกูกระสับสนเรื่องแมบ,บเหมือนกัน,นเนี่ยเอาหมดอย่างเร็วเลยถ้าอาครับผมถ้าอาใช้มัตเตอรี่หนึ่งร้อยนะครับชื่อท่าว่าทันเดอร์นะน่าจะเป็นท่าสายฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าโหดขนาดไหนท่าสายฟ้าเนี่ยกดอาปังอุงอ้ย อุ้ยมืดเลยเอ้าวไม่ใช่นะครับอันนี้มันมืดของอันนี้มันมืดของแบบนี่ว่าเออกดท่าสายฟ้าทีมึงมืดเลยกูแลต้ตกใจตกใจฟาบพาช่วยปิดตานี่ฮะประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหท่าอย่างกับเซนส์สุดโอ้โอหแล้วกูแล้เกล็ดหน้าหลวงเจชิบายเลยใส่ทรงผมจูลุโน่เนีนะ่ยโอเคท่าอาก็ถือว่าโหดน,นะฮะทำ,ำเมจได้รุนแรงมากเลยนะครับ 3, สามพันสี่กันเลยทีเดียวไม่อย่างเจ๋งนี่ต่อไปฮะท่า F ครับผมท่า F นี่มันคือท่าอะไรเลยวะเดี๋ยวผมขอกดดูแล้วกันนะ F อฟฟับ อ๋อเหมือนเป็นการเผิการเปิดรูมนะครับแลใครที่อยู่ในรูมก็จะโดนดาเมจตายโหงนะครับโอเคก็ได้อยู่นะหวดกับไอ้นี่ดีกว่านะลองหวดกับบอสดูดินะบอสเกิดหรือ,อยังวะกูกําลังขี่เม็กซีดําอยู่แป๊บหนึ่งให้เม็กซี่ดำกูลงมาก่อนโอเคเรียบร้อยนะมานะครับแม่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะหนูนะกดเอไปก่อนเลยโดนดาเมจลัวๆเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่าฮ่าแล้วก็ปล่อยธนูฮะปล่อยธนูมาดีจนที่ก็เข้ามาดี โดนเต็มรัวนๆนะเฮ้ยโดนเต็มรัวนๆนะเฮ้ย t ันเดอร์ h ันเดอร์ไม่โดนโอ้ควัวทวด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 โอดทวด้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเหมือนเก็บอ่ะเหมือนเก็บอ่ะนายตอนนี้ต้องรีบฆ่าฮะไม่งั้นไม่งั้นลำบากกูแน่ต้องรีบฆ่าท Thunder ปล่อยท Thunder ไปควัวทวดทวดโอ้ทวดทวดทวทวดโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะเปิดลุ่มเปิดลุ่มนี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่หวังว่ามึงจะไม่รีตัวนะันเดอร์เรียบร้อยโอเคมันรีมันรีตัว มันรีตัวเงี้ยหรปล่อยดาเลยลววัวๆทันเดอร์เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอืมอีอีนี่ต่อยต่อยสวนสวนมาสวนครับผมสวนสวนมาสวนกำลังโกงต่อยอย่างกําวยเลยฮะตอนนี้เริ่มใส่หน้ากูทันเดอร์เต็มหน้ามันเต็มหน้ามันเปิดลุมเปิดลุมเปิดลุมแล้วลุม นี่ไวทัลดูเรียบรอ้อยตายวอเตอร์รีพอร์ตครับผมนะสุดยอดเหมือนกันนะสแตนตัวนี้ใช้ได้เลย <c oughs> ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสแตนตัวนี้แต่นะครับสแตนหลักๆที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือซิวเวอร์ชารูรลล็อดรีควีมนั่นเอง <c oughs> ผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะฮะดูภาค5มาก็จะรู้นะครับว่าสแตนตัวนี้เป็นยังไงนะครับจริงๆมันก็จะมีซิวเวอร์ชารูลลนะครับเอ่อเวอร์ชั่นธรรมดาด้วยแต่ว่าเอ่อผมก็น่าจะรีวิวไปแล้วนะครับในคลิป สักคลิปหนึ่งนะฮะนานที่ผายแล้วนะครับก็ s i l เว r ร์ช r รูลนะครับจะอยู่ในระดับเทพเจ้ากันเลยทีเดียวนะเป็นสแตนที่แม่งฟาร์มยากมากเลยนะครับไม่ใช่ฟาร์มยากหรอกสกิลแม่งเยอะนะครับนี่คือ s i วเวอร์ชารูลดโตรีคุยมก็พอมหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะนะครับผมขอให้ข้อมูลสลับสแตนตัวนี้กันก่อนแล้วกันนะครับสแตนตัวนี้ฮะ ชื่อว่าซิูเวอร์ชารูลอตรีควีมครับผมร่างต้นก็คือปอนาเลฟนั่นเองนะครับเป็นเพื่อนของคุตโจเจทาลโลนะครับเขาเคยไปฆ่าดีโอด้วยใครที่ดูภาคสามาเนาะซึ่งนะครับไอ้ปอนาเลฟเนี่ยนะครับมันไปเจอธนูธนูหนึ่งนะฮะที่สามารถอัปเกรดฮะอารมณ์เหมือนอัปเกรดสแตนของตัวเองมาได้นะครับนั่นก็คือการรีควีมนั่นเองนะครับในภาค5เนาะก็จะมีการเล่าถึงธนูันนี้อยู่ธนูรีควีมไปใส่ในตัวเองเนี่ยนะครับมันทําให้สแตนของปอนาเลฟนะครับทำให้มันเนี่ยมีสติปัญญาอารมณ์เเเเหมมมืออออนนนนคคววบุตังไไไไดดด้้สาารถิปปู่ีะะฮ มันไม่สนใจล่างต้นมาแล้วอนะครับแม่งไปเดินเล่นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับจนทําให้พระเอกเนี่ยต้องไปหยุดยั้งไอ้สแตนตัวนี้นะครับยังไงก็ลองไปดูในภาค5เอาและกันเนาะถือว่าสนุกมากๆนะครับโอเคนะครับสลับสกิลก็จะมีด้วยกัน5สกิลเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองทุกสกิลนะว่ามันเป็นยังไงมาแล้วมาครับผมกับซิวเวอร์ชารูลอตโตนะครับ มาดูแบบต่อยปกติกันก่อนนะฮะก็จะป๊อปป๊ป๊อป๊ปอตัวนี้ขายังจะต่อยเบาวกว่าตัวที่แล้วนะต่อยช้ากว่าตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับต่อไปฮะท่าคิวกันดีกว่านะครับนี่เป็นการต่อยรัวนี่เลยฮะโอเคต่อยรัวแต่ทำไมมันต่อยเบาวกว่าปกติวะ เออผมก็งงกับเกมนี้นะไอสกิลต่อยรัวของมันเนี่ยนะครับมันจะบอกการที่เรากดคลิกต่อยปกติอีกเออกูก็งงเหมือนกันไม่รู้ทำไมอาอีกรอบหนึ่งฮะใช้ได้เลยนะเนี่ยนะฮะต่อไปครับผมท่า e นะท่า e เป็นอะไรอ่ะ a r โร่เหรอกด e ดูฮะไม่ตายหงเลยวะมันทำอะไรวะมามาดูขอดูอีกรอบนึงขอดูอีกรอบหนึ่งยังไม่กระจ่างยังไม่กระจ่างไปเลยซีเวอร์ฉลุล็อตโต้โอี๋ฮะอ๋อเหมือนเป็นการโยนธนูใส่นะครับโยนธนูใส่คนที่ไม่ได้ถูกเลือกไง มันเลยตายนะครับมึงจะโขดเกินไปแล้วนะฮะไอซิวเวอร์ชารูลอตโตแม่งท่ายุนของมันแม่งสะใจมากแม่งตอนเช้าแม่งสแตนแม่งที่นะเนี่ยรอบนึงฮะกดอีวโ,โยนจะดูไปนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปฮะกดอาร์ R ถ้าอาใช้120มัตเตอรี่นะครับเป็นท่าอะไรมาดูกันกดอารแล้วเฮ้นี่ยผมกดอแล้วนะครับเหมือนผมอยู่ในห่วงการเวลาเลยว่ะเมื่อกี้เนี่ยงงแดงเลยฮะสลับท่า3นะครับ นี่นะผลจากการยังไม่เคยลองสแตนนะครับนะก็จะงงๆประมาณนี้แหละนะครับโอเคนะฮะผมก็ไม่ทราบสำหรับท่าอานะใครรู้ก็บอกกันด้วยแล้วกันนะครับว่ามันเอาไว้ทําอะไรนะท่าอาเนี่ยนะครับต่อไปท่า F กันเลยดีกว่านะครับนะเกี่ยวกับความตายอะไรสักอย่างกด F ฮะเฮ้ยจุ๊บโอเคโอเคกูรู้แล้วฮะท่า F คือการที่สแตนไปจัดการเองใช่ไหมคือกูไม่ต้องทําอะไรแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ยนะฮะเหมือนในอนิเมะเป๊ะเลย กูไม่ต้องควบคุมมันมันควบคุมของมันเองโอเคเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไปต่อยตัวตรงนู้นได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอ้ทุกคนเฮ้ยมันจะโขดเกินไปปะวะกูไม่ต้องจัดการสแตนของตัวเองแล้วตอนนี้สแตนทําอะไรของมันเองได้แล้วไอ้คนเจ๋งเจ๋งไปเลยแบบพวกเอ้าหายอ๋ออ๋ออยู่นี่เองนะกดเอีกรอบหนึ่ง โอเคมันกลับมาหาเราโอเคโอเคทา่าต่อไปฮะท่าสีกันดีกว่านะครับท่าสีเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย shadow of sleep เหรอท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับใช้200เอ่อมัตเตอรี่เลยนะกด C ีกันครับพร้อมฟูฟว้าวว้าวสุดยอดนะฮะเป็นการเหมือนเปิดรูมอีกแล้วนะครับท่าเมื่อกี้ <laughs> เปิดรูมและคนข้างๆตายโอเคผมคิดว่าท่า F 1, อาจจะคอมโบกับท่า R ก็ได้ถ้าจะไม่ผิดนะผมขอกด F อีกรอบนะึงนะทุกคนนะ อ๋อมันกด R ไม่ได้วะทุกคนนะฮะเรากดท่า F อยู่แล้วไม่สามารถกด R ได้นะฮะแต่ท่า F เนี่ยแม่งโคตรเท่นะฮะเป็นการให้สแตนไปจัดการเองของมันเนี่ยมันเท่มากๆเลยนะครับนี่คือท่า R นะครับก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าท่า R คืออะไรเดี๋ยวเราจะได้เห็นสแตนไปจัดการเองโดยการที่ผมมันหนีเฉยๆนะฮะโอเคมาแล้วนะครับมากด F กันเลยไปเลยสแตนมึงจัดการของมึงเองเลยกูไม่กูไม่ยุ่งแล้วให้มันตบกันเองนะฮะของกูขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อ้าวมันหายไปไหนวะโอ้ นะฮะกลับไปเด้ต่อยม ừ, ันเด้รัวรักดสด้วยนะกดอีคว้างธนูใส่มันจะรีเครียมันเนี่ยกคว้างธนูใส่ใสไหมอ่าตายอล้ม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 แบบนี้ก็โดนนะล้มแบบนี้ก็โดนหัวโดนหัวโดหัดหัวโดหัวดหัวกดเข้าไปวดเข้าไปกดอไม่รู้ท่าอะไรกดไปก่อนกดเอเอาเลยจัดการเลยเพื่อนมึงไปไหนวะนะจัดการมัดีเฮ้ยโอ้ไม่ได้เรื่องนมึงเนี่ยเอามาตบมอสไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยสกิลเนี่ยโอเคโอเคชาโดปุ้ม นะฮะแล้วก็หวดถวดตายโอเคมันย้อนกลับฮะย้อนกลับไม่กลัวนะเพราะว่ากูก็จะถล่มมึงอยู่ดีนี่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 นะนี่นี่นี่นะมาเป็นไงล่ะโดนลุลว่าโดนลุลว่ารอฮะรอกูรอรอตะกิューโอเคจบสรุปคือกูใช้แต่ท่าต่อยอย่างเดียวนะครับโอเคนี่คือคร่าวๆสำหรับนับสแตนซิวเวอร์ฉลวดโตเรียควิ่มนะครับถือได้ว่าเป็นสแตนที่เฟี้ยวมากๆราคาก็ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะสำหรับใครที่อยากจะได้ ฟรีหรือว่าราคาถูกกว่านี้ก็ต้องรอต่อไปนะครับเดี๋ยวน่าจะราคาถูกลงเนาะก็จะจบคลิปกันนะครับฝากล้านได้ฝ o กกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้มีเลท6อยู่ด้วยนะฮะอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับจากเลท4.5ตอนนี้เพิ่มเป็นเลท6นะโปรโมชั่นอยู่ช่วงนี้นะอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปตัวนี้ฝากเยงเต่านี้นนนไปละนะยู